สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับขณะนี้เวลามัน 7:40 น.นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม อยู่ที่นะครับดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไป ดูนะครับน้องหอยเชอรี่นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันในส่วนของว่าทำไมหอยเชอรี่นะครับ ลูกหอยเชอรี่ทำไมโตไม่เท่ากันนะครับผม ขอแชร์จากประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็ ที่ดาวดินได้ทำการเลี้ยงนะครับผม นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ซึ่งเราปล่อยพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็มีไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ปนกันนะครับผม นี่นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่ครับนี่ เป็นลูกหอยเชอรี่นะครับผม ใน ถ้าจะผมสังเกตนะมันจะเป็นในส่วนของเรื่องของการกินอาหารนะครับผม ซึ่งบางตัวกินอาหารเก่งนะครับก็จะโตเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็บางตัวที่ กินอาหารได้น้อยก็อาจจะโตช้านะครับผม ให้ดูนะครับ บ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับนี่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับนี่ ปล่อยพร้อมกันนะครับนี่มีตัวโตกว่าเพื่อนแล้วก็ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับนี่ นะครับ แล้ว สำหรับบ่อนี้เป็นบ่อนะครับอนุบาลหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับหลังจากที่เขาฟักเป็นตัวแล้วนะครับผม นะครับฟักเป็นตัวในกระดาษนะครับดาวดินก็ยกมาแล้วก็ปล่อยในนี้เลยนะครับเป็นบ่ออนุบาลนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง1เมตรนะครับผมส่วนความสูงก็อยู่ที่นะครับ35เซนติเมตรนะครับ สำหรับนะครับใครที่ เคยเลี้ยงแล้วมีประสบการณ์นะครับว่าทำไมหอยเชอรี่นะครับ โตไม่เท่ากันนะครับเกิดจากอะไรบ้างก็ ใครมีประสบการณ์ตรงก็สามารถนะครับแชร์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเพื่อที่จะว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็วิทยาทานนะครับในการ เลี้ยงอนุบาลหอยเชอรี่ต่อไปนะครับรวมทั้งนะครับ ท่านใดมีวิธีการแก้ไขนะครับว่าให้ เลี้ยงยังไงเขาจะได้โตเท่ากันไล่ๆกันก็สามารถ แชร์เลยนะครับผมเพื่อนๆของเราจะได้มาอ่านแล้วก็นำไปปรับใช้นะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่ของตัวเองต่อไปนะครับ ตัวที่โตก็โตแล้วนะครับนี่ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดิน ถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผม ฝาก Facebook Fanpage นะครับผมดาวดินเดินกินนอนเที่ยวด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถใช้สื่อสารหากันได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ